สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ แอนมาอยู่หน้าร้านคุกกี้นะคะ ที่เขาว่าอร่อยที่สุดใน Flagstaff Arizona นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ แอนกับซามีเวลาว่าง เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆนะคะ มาเที่ยวเดินเล่นที่เมือง Flagstaff Arizona กันค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน เจอกันอีกแล้วนะคะกับช่อง Cooking Nomad ค่ะ ถ้าใครที่เพิ่งเปิดมาเจอช่องนี้ แอนนะคะกับสามี ตอนนี้เราสองคนอาศัยอยู่ในรถบ้านค่ะ แล้วก็กำลังออกเดินทางท่องเที่ยวรอบอเมริกา ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ สนใจไลฟ์สไตล์แบบนี้ แล้วก็อยากออกไปเดินทางท่องเที่ยวกับเรา อย่าลืมกด subscribe กดติดตามไว้ให้ช่อง Cooking Nomad ด้วยนะคะ
ฮาซานบอกว่าเขาเปลี่ยนรสชาตินะคะ ทุกวันจันทร์ มาทุกวันจันทร์ก็จะได้รสชาติใหม่ๆ
Sugar cookie with a black raspberry or blackberry cream cheese.
ว้า ว แอนสั่งเลมอนแบล็คเบอรี่นะคะ เดี๋ยวลองมาชิมดูราคา ห้า เหรียญนะคะ แต่ว่าก็ใหญ่อยู่เหมือนกันนะ
And here's that.
ว้าว thank you.
You guys have a great day.
All right.
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน Crumbl Cookie นะคะ แล้วก็ได้คุกกี้มาแล้วด้วย
Oh.
ฮาซานบอกว่ายังอุ่นๆอยู่ เพิ่งออกจากเตาเลยเหรอ ขอความจริง Is it amazing? Really? Worth it? Better than the one in New York? Hmm. Interesting. สมชื่อเลย Crumbl นะคะ มันจะมีแบบ
It's a sugar cookie underneath.
อืม กรอบๆ แล้วก็ซวนๆ ลุ่ยๆ หน่อยนะ ไม่ได้แบบ chewy แต่อันชอบไอตัวท็อปปิ้งข้างบนเนาะ ไม่หวานมากนะคะ น่าจะเป็นครีมชีสแบล็คเบอรี่อะไรอย่างเงี้ย
Should try the regular cookie though.
อืม โอเค อร่อย ร้านนี้นะเป็นไอเดียทางธุรกิจที่ดีนะคะ เขาอ่ะจะมีรสชาติคุกกี้ทั้งหมดนะคะ หนึ่งร้อย รสชาติเนาะ แต่ว่ารสชาติหนึ่งที่เขาจะไม่เปลี่ยนเลยทุกอาทิตย์นะคะ ก็คือรสชาติช็อกโกแลตชิพคุกกี้เนาะ ที่เหลือนะคะ ทุกวันจันทร์เนี่ยเขาจะเปลี่ยนรสชาติประมาณ ห้า รสชาตินะคะ เป็นรสชาติใหม่ๆที่วนอยู่ใน หนึ่งร้อย รสชาติที่เขามีอยู่นะ เพื่อให้ลูกค้านะคะไม่เบื่อเนาะ แล้วก็กลับมาซื้อได้บ่อยๆนะคะ เออ เป็นไอเดียธุรกิจที่น่าสนใจ ทำแบบ branding ดีด้วยน่ารักนะคะ โอเค เราไปต่อที่อื่นกันดีกว่า ค่าจอดรถนะคะ ถ้าในเมืองต้องเสียตังค์นะ ชั่วโมง อันนี้เราจอดชั่วโมงหนึ่งนะคะ หนึ่งเหรียญ เพราะว่าเดี๋ยวตอนนี้มันประมาณ ประมาณ สี่โมงนะคะ สี่โมงกว่า เอ่อ ตอน ห้าโมงเนี่ยเขาจะให้เราจอดฟรีนะคะ ก็เลยจ่ายแค่ชั่วโมงเดียว เอาละค่ะทุกคน แอนได้ที่จอดรถแล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้เรามีเวลาว่างนะคะ ก็เลยจะพาทุกคนนะคะมาเที่ยวที่ Downtown Flagstaff กันนะคะ มาดูบรรยากาศกันว่าเมืองเล็กๆบนยอดเขาที่รัฐ Arizona นะคะ ทางตอนเหนือเนี่ย มันมีความน่าสนใจยังไง มีอะไรให้เรา เอ่อ ช้อปปิ้ง เดินเล่นเดินเที่ยวได้บ้างนะคะ ก็เดี๋ยวตามมาดูกัน ที่นี่เขาจะมีภาพงานศิลปะตามกำแพงเยอะนะคะ แล้วก็ Flagstaff ก็เป็นเมืองเก่าแก่นะคะ ประมาณไม่รู้กี่ร้อยปีนะ แต่ดูป้ายตรงที่ เอ่อ เมื่อวานขับรถผ่านเขาบอกว่า หนึ่งแปดแปดสาม เดี๋ยวแอนจะพาทุกคนมาเที่ยวสถานีรถไฟเก่ากันค่ะ บอกว่าเป็นจุดสถานที่ท่องเที่ยวที่ signature นะคะ ใครมาก็ต้องมาแวะ ก็คืออันนี้นี่เองค่ะ ถนนนี้นะคะ ที่เพื่อนๆเห็นข้างหน้านี้นะ ก็คือถนนที่ดังที่สุดนะคะ ในอเมริกานั่นก็คือ Route หกสิบหก นะคะ แล้วก็ไอ้จุดที่เราอยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือจุดที่เป็นเขาเรียกอะไรนะ สถานีรถไฟนะคะ ซึ่งตึกนี้นะเป็นตึกที่เก่าแก่นะคะ เขาก็มีการเรโนเวทนะคะ ปรับปรุงแต่ว่ายังคงสภาพเดิมไว้นะคะ
And westbound for Los Angeles at night.
ที่นี่ดีนะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าเพื่อนๆมาถึงที่ Flagstaff นะ อันแนะนำนะคะ ให้มาที่ Visitor Center นะคะ มันจะมีเขาเรียกว่า Walk and Talk นะคะ ก็คือจะเป็น เอ่อ เบอร์โทรศัพท์นะคะ ให้เราสามารถที่จะโทรไปนะคะ แล้วก็เขาเรียกอะไรไปฟังเหมือนคล้ายๆกับ Audio Guide อะค่ะ อันนี้นะคะจะเป็น Audio Guide เนี่ย แต่ละจุดนะ เห็น number ใช่ไหมคะ มี เจ็ด แปด เก้า สิบ เนี่ยค่ะ อันเนี้ยพอเราไปถึงจุดไหนแล้วก็ใช้โทรศัพท์นะคะ ที่เขาให้ไว้เนี่ยโทรเข้าไป ก็จะเป็น เอ่อ มีเหมือน Personal Guide Tour นะคะ ให้รายละเอียดนะ ตามจุดต่างๆนะคะ และนี่นะคะก็เป็นโมเทลราคา ห้า เหรียญนะคะ ต่อคืนนะ สมัยก่อนนะคะ เขาก็ยังเก็บเอาไว้อยู่นะคะ นี่ก็เป็นตึกนี้นะคะ แต่ว่าน่าจะมีการแบบ renovate นะ แล้วก็เท่าที่ฟังไอตัว self guide tour นะคะ เขาก็เล่าให้ฟังว่าเมืองเนี้ยเป็นเมืองที่เขามาตัดไม้กันนะคะ ก็คือ logging ก็คือเหมือนแบบมาตัดไม้ เพราะที่เนี่ยจะมีภูเขาแล้วก็มีต้นไม้ต้นคล้ายๆไม่แน่ใจเขาเรียกต้นสนหรือเปล่านะ อยู่เยอะนะคะ เขาก็จะมาตัดไม้ที่นี่นะ แล้วก็ขนไม้นะคะ โดยทางรถไฟนะคะ เอ่อ ไปทั่วอเมริกาเลยนะคะ แล้วนี่ก็เป็นหนึ่ง เอ่อ โมเทลนะคะ ที่สร้างในปี หนึ่งเก้าสองหก เหมือนกันนะคะ เอ่อ สมัยก่อนนะคะ จะมีพวกคนดังนะคะ เข้ามาพักเยอะนะ ก็มีเขาบอกว่าสมัยก่อน แอนไม่แน่ใจว่าเขาน่าจะปรับปรุงนะคะ ก็คือว่าสามารถที่จะขับรถนะคะ คล้ายๆกับโรงแรมม่านรูดบ้านเราหรือเปล่าไม่แน่ใจ ก็คือขับรถยนต์นะ แล้วก็ เอ่อ เข้าไปนอนได้เลยนะคะ มีห้องมีอะไรอยู่ในนี้นะ สมัยก่อนน่ะ เขาให้เช่าคืนละแค่ สอง เหรียญ สองเหรียญห้าสิบเซนต์อะไรประมาณนี้ค่ะ ถูกมาก ที่เมือง Flagstaff นี่นะคะ เขาจะมีร้านพวก outdoor shop เยอะมากเลยนะคะ แล้วก็แอนไม่แน่ใจว่าได้บอกเพื่อนๆไปหรือเปล่าว่าเมืองนี้นะคะ เจ้าของที่ผลิตนะคะ เป็นคนที่ Flagstaff Teva นะคะ ก็คือแบรนด์ที่เราก็มีที่เมืองไทยเหมือนกันนะ ที่นี่ค่อนข้างที่จะเขาเรียกอะไรอะ popular นะคะ เนื่องจากด้วยที่ว่าเจ้าของเนี่ยเป็นคนพื้นที่ที่นี่นะคะ แล้วเขาก็มีความภูมิใจ ดังนั้นเนี่ย outdoor shop ทุกร้านนะคะ เขาก็จะ recommend แบรนด์นี้เป็นพิเศษนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะก็คือว่าเมือง Flagstaff เนี่ยนะคะ โดยเฉพาะยี่ห้อนี้นะคะ Teva เนี่ยมีรองเท้าให้เลือกหลากหลายแบบนะคะ เยอะมาก เราไปมาหลาย ๆ ที่นะคะ พวก outdoor shop เนี่ย มันก็จะมีแบบ basic color นะคะ ไม่ได้มีแบบแฟชั่นอะไรเยอะมาก ๆ ร้านนี้นี่คือยังถือว่าไม่เยอะนะ เดี๋ยวแอนจะพาไปดูนะคะ วันนี้มันจะมีแบบหลากหลายแบบมาก ๆ เลยนะคะ แล้วก็นอกจาก Teva เขาก็จะมีแบรนด์อื่น ๆ ด้วยนะคะ มี Chaco มีเอ่อ Bedrock นะคะ อย่างที่อาซานบอกก็คือฮาซานอ่านทำ research มาเยอะนะคะ เขาบอกว่ายี่ห้อนี้อะเอ่อทนดี แล้วก็คนนะวิ่งวิ่งด้วยนะกับรองเท้า ยี่ห้อเนี้ยใช้วิ่งนะคะ ไม่น่าเชื่อนะมันดูแบบบางๆนะคะ แต่ว่า เอ่อ ราคาสูง สูงกว่าอันอื่นด้วยนะคะ ก็จริงๆน่าจะพอๆกับที่แอนซื้อ charcoal แอนซื้อรุ่นนี้นะคะ ของแอนนี่แอนซื้ออันนี้เลย ยี่ห้อนี้นะคะ แล้วก็สีนี้เลย ซื้อมาแล้วนะ ใช้ดีนะคะ แต่ว่าการเลือกรองเท้านะคะเพื่อนๆ ไม่ว่าจะแบรนด์ไหนก็แล้วแต่มันต้องอยู่ที่รูปเท้าของเราด้วยนะคะ เอ่อ อย่างฮาซานเนี่ยเขาจะใส่ charcoal แบบแอนไม่ได้ เพราะว่าของแอนอะไอตัว เขาเรียกอะไรอะเพื่อนๆ ตัว arch มันอะตัวแบบ แอนก็บอกไม่ถูก เดี๋ยวชี้ไปละ เดี๋ยวให้ดูนะ Can you point there? ตรงเนี้ยค่ะเพื่อนๆ บางคนมันก็จะแบบมี curve สูงๆ บางคน flat นะคะ ก็คือเท้าแบนนะคะ อย่างถ้าเท้าแบนนะคะ ไม่เหมาะนะคะที่จะใช้ตัวรุ่นที่มันแบบมี เอ่อ มีเนินสูงๆแบบนี้นะคะ มันจะทำให้เขาปวดเท้านะ แต่สำหรับแอนอะ แอนมีตัวเท้าแอนไม่ ไม่แบนนะคะ ก็สามารถใส่อันนี้ได้สบายนะ แต่ว่าแอนเองเนี่ย เพราะด้วยความที่เรามันมีความโค้งของเท้าใช่ไหม แอน ถ้าแอนมาใส่พวกที่มันแฟลตแบบนี้นะคะ แอนก็จะปวดเท้าเหมือนกันนะ ก็ต้องเลือกนะคะ ให้เหมาะสมกับรูปเท้าเรา จริงๆก็ไม่เกี่ยวกับ เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ ไม่เกี่ยวกับยี่ห้อมากนะ ก็อยู่ที่ว่าแบบและดีไซน์แต่ละแบรนด์เนี่ยเขาก็สร้างมาสำหรับเท้าคนละแบบนะ ก็ต้อง เอ่อ ต้องเลือกดูเนาะ แต่ว่าอันที่อาซานเขาสนใจก็คือเทวารุ่น Hurricane นะคะ ก็ High Review นะ แล้วก็ไอตัวเนินอุ้งเท้าเนี่ยมันไม่ มันไม่ เอ่อ สูงมากนะคะ ก็มันสบายสำหรับฮาซานนะ อันนี้ราคาถูกกว่าของแอนด้วย เจ็ดสิบห้า เหรียญนะคะ
Like a weird sensitive spot on your foot, you can always adjust it.
ฮาซาน ลองยี่ห้อ Bedrock นะ คะ
Oh, you can just move. Oh, that's
นี่คู่นี้ราคา ประมาณสามพัน
Yeah, so it's got like a hook on that side that
กว่า บาทนะคะ What?
this. They made it so that this strap you can like change it so that way it'll go like tight, you know, and then it locks. And so then you only have to adjust this.
โอเค
It's like such a smart design.
ให้เพื่อนๆดูรองเท้าแอนกับฮาซานนะคะ Birkenstock นี่เราใส่ไปทุกที่เลย
Yeah, and you can always just spend some time, fiddle around, put in different couple slots, see what works best for your foot shape.
นะ แล้ว ซื้อ มานี่มันสีดำ นะคะ ตอนนี้มันกลายเป็นสีเทา
Yeah.
แล้วก็สีน้ำตาลไปแล้วนะ
Because everyone has different no two feet are really the same. <laughs>
ที่ Flagstaff นี่นะคะ จะมีร้าน outdoor อย่างเงี้ยเยอะมาก อันนี้ถือว่าร้านไม่ใหญ่นะ แล้วก็มีอยู่ติดๆกันด้วยนะ แอนว่าเป็นร้านแบบ เป็นเมืองที่มีร้าน outdoor เยอะที่สุดนะคะ เท่าที่เราเคยไปมา แล้วน่าจะเป็นเพราะว่าที่นี่นะคะ มันเป็น เอ่อ เขาเรียกอะไร มีสถานที่ที่สามารถที่จะไปทำกิจกรรม outdoor ต่างๆได้นะคะ รถไฟวิ่งพอดีเลย แล้วถนนเส้นนี้นะคะ ก็อย่างที่บอกคือถนน Route หกสิบหก นะคะ ที่เพื่อนๆเห็นมันจะยาวมากเลยนะ ไปผ่านหลายรัฐนะคะ นี่เราอยู่ใน downtown แล้วนะ เดี๋ยวเดินเล่นดูนะคะ ว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง พวกตึกที่นี่ส่วนใหญ่ก็เป็น เอ่อ ตึกเก่านะคะ ที่ว่าเขายังคงไว้อยู่นะคะ ก็ยังแบบเป็นอิฐสวยๆนะ มีแบบโรงแรม มีอะไรนะคะ แล้วก็ในเมืองเนี่ยก็จะมีร้านอาหารเยอะนะคะ เป็นยังไงบ้างคะทุกคน ได้เดินเล่นนะคะช้อปปิ้งกับแอนนะคะ วันนี้ก็ไม่ได้ซื้ออะไรมากนะ เพราะว่าเราก็ไม่อยากช็อปมากนะ <laughs> เอ่อ พื้นที่ในรถบ้านมีจำกัดนะคะ ก็พาเพื่อนๆมาดูบรรยากาศกันแล้วกันนะคะ ก็เมือง Flagstaff นะคะ เป็นเมืองที่น่าสนใจมากๆเลยนะ เอ่อ ถ้าเพื่อนๆเห็นจากสินค้าที่เขาขายนะคะ ร้านค้าต่างๆนะ ก็เหมือนจะทำมาเพื่อให้กับพวกวัยรุ่นนักศึกษาอะไรอย่างงี้นะ อย่างที่บอกมันเป็น feel แบบ College Town นะคะ ที่นี่ก็จะมีมหาวิทยาลัยใหญ่นะคะ แล้วก็มีเด็กนักศึกษาอยู่ที่นี่เยอะ นอกจากนั้นเนี่ยก็จะมีนักท่องเที่ยวด้วยนะ เพราะว่าเมือง Flagstaff นะคะ มันห่างจาก Grand Canyon National Park แค่ประมาณชั่วโมง ชั่วโมงครึ่งเท่านั้นเองนะคะ คนเขาก็จะเอ่อขับรถนะคะ แล้วก็มาจอดพัก แล้วก็มาเที่ยวในเมืองนี้นะคะ ก็เป็นเมืองที่น่าท่องเที่ยวอีกเมืองหนึ่งนะคะ แล้วก็เดี๋ยวกิจกรรมหลังจากนี้นะคะ แอนจะพาทุกคนนะคะไปทานข้าวกัน แอนนะมา survey ที่ downtown นะคะ เมื่อประมาณ สองสาม วันที่แล้ว แล้วก็ทราบว่ามันมีร้านอาหารไทยอยู่ประมาณ สามสี่ ร้าน ในวันนี้นะคะเราจะมาอุดหนุนพี่ๆคนไทยกันนะคะ แล้วเรามาดูกันว่าร้านอาหารไทยในเมือง Flagstaff เนี่ยมันจะอร่อยไหมนะคะ โอเค เดี๋ยวตามมากินกับแอนเลยค่ะ ถึงแล้วค่ะ ร้านนี้ชื่อว่าสวัสดีไทยนะคะ โอเค ถึงแล้วค่ะทุกคน ร้านนี้ชื่อว่าสวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ ตอนนั้นน่ะมาถามพี่เขานะคะ เข้ามาถามเขาบอกว่าข้าวซอยที่นี่อร่อยแบบรสชาติแบบเชียงใหม่แท้ๆ ก็เลยเดี๋ยวจะมาชิมกันนะคะ ให้อาจารย์สั่งข้าวซอย แอนจะสั่งอย่างอื่น เพราะว่าเมื่อวานแอนทำแกงเขียวหวานไก่ไปแล้ว กินแบบ
Hello, how are you guys?
Hey,
ให้
good.
Good. You guys need a few minutes?
Uh,
อะไร Are you Thai? No.
Everything, yeah.
would you feel more comfortable if her coming over and having recommendations, or do you feel okay?
Yeah.
All right, okay.
จะถามเขาว่าอะไรอร่อยนะคะ แต่ว่าเขาไม่ใช่คนไทย เดี๋ยวเขาจะไปพาพี่คนไทยมาแนะนำนะคะ แอนอยากรู้ว่าจะสั่งอะไรดี อยากได้รสชาติแบบไทยแท้ๆนะคะ เออแอนทำช่อง
Oh, okay.
อ๋อ
YouTube แต่ว่าไม่เป็นไรนะคะ
ค่ะ
แอนไม่ได้เอาหน้าพี่ออกไม่เป็นไร
โอเคค่ะ
Uh, อะไรขายดีครับ
อะไรขายดีอ่ามีผัดไทยเอ่อ
ข้าวซอยอร่อยไหม
ข้าวซอยอ่ะข้าวซอยอร่อยใช่ข้าวซอยอร่อยหลายอย่างมากเลยขายดีหลายอย่าง
ข้าวซอยอร่อยอ่า
โอเค
ต้องอยู่ที่ว่าอยากอยากกินอะไรเป็นพิเศษลองพูดออกมาแล้วเดี๋ยวจะบอกว่าแบบ
อยากกินอะไร อ่า อยากได้อะไรที่มันแบบแซ่บๆเออไทยแท้ๆอะไรอย่างเงี้ยเออมีไหมคะมีปูปลาร้า
อยากได้อะไรแซ่บๆส้มตำมีส้มตำปูปลาร้าด้วยนะ
หรอปลาร้าแบบปลาร้าอะไรป่ะ
อืม
ปลาร้าปลาร้าเลยค่ะปลาร้าปลาร้าปูเลยอืมเอาปลาร้าอือฮึโอเค
เอ้ย เออเอาค่ะ ต้มตำปูปลาร้า
โอเค
เอาเผ็ดไหม
เออไม่หวานนะพี่เนาะเอาแบบหวานนิดเดียวอะไรเงี้ยก็ข้าวเหนียวเอ้ยมันมากับข้าวเหนียวอยู่แล้วปะคะ
ไม่หวานค่ะ ไม่ค่ะที่นี่ไม่ได้ขายไม่ได้ขายข้าวเหนียวแบบข้าวเหนียวจืดอะขายเป็นข้าวเหนียวมะม่วงอืมใช่
ข้าวเหนียวแบบ coconut อ๋อ
อ่า
กินกับอะไรล่ะถ้างั้นกินแบบเปล่าๆ
ใช่กินเปล่าๆเป็นแบบใช่ใช่กินกับผัก
<laughs> กินกับผัก <laughs> อ๋อไม่มีข้าวเหนียวขายอ่าอ่าโอเคของฮัสซันข้าวซอยเผ็ดไหมคะ
อือฮะ ข้าวซอยไม่เผ็ดคือเราจะมีดาวให้หนึ่งถึงห้าดาวแบบว่าว่า
โอเค
อืม
ไม่เผ็ดไม่เผ็ดเลยครับ
จะเอาอะไรไม่เผ็ดเลยโอเค
อ่าไม่เผ็ดเลยอ่ะ baby <laughs> แบบ baby แล้วอะไรแนะนำอีกอะคะ
อ่าอยากกินเป็นอะไรครับอยากเป็นเป็นนูโดลไหมข้าวผัดก็อร่อยนะ
ข้าวผัดอร่อยไหมหรืออะไร ข้าวผัดแบบไม่แฉะใช่ไหมคะ
ไม่แหะไม่แหะ
Are the is this like an American portion here or like a Thai like is it gonna be big?
It's
It's big, all right.
อื
Maybe you should, I mean think about it.
ม Yeah, but that is like a salad for me.
Uh, Yeah, <laughs> uh, yeah.
So
กับข้าวที่นี่รสชาติส่วนใหญ่เป็นแบบไทยๆเลยนะ
อืมมียำวุ้นเส้นลาบแหนมสดอุ๊ยมีแหนมสดด้วยเหรอ
แต่แหนมแต่แหนมสดไม่ไม่ไม่
Yeah.
ไม่ไทยเนาะ
ไม่เชิงไทยสไตล์เพราะไม่ไม่ไม่ได้มีแหนมจริงๆใช้เป็นแค่หมู
อืม อ๋อ ค่ะข้าวผัดก็ได้ค่ะข้าวผัดหมูก็ได้ค่ะ
หมู
โอเค
Ooh,
ร้านเปิดมานานยังคะ
อ่าปีนี้เป็นปีที่สิบสาม
โอ้โห ก็นานเหมือนกันเนาะ
ค่ะใช่
Wow.
Yeah.
Where are you from in Thailand?
Um Bangkok.
Oh, okay.
อ๋อคน
Oh,
Mm-hmm.
กรุงเทพ เหมือนกัน
like us. Yeah.
Thailand for long? You can speak Thai.
Yeah, for about nine years. Yeah.
Nine years. Uh, you can speak Thai really well.
Yeah. I mean, no, not. I mean,
<laughs>
พูดภาษาไทยไม่ชัด
เออไม่ชัดแต่ still okay.
Yeah. Okay. Yeah. Thank you. Yeah.
ถ้าใครแอบด่าก็คือฟังออก
<laughs> อ่าฟังออก
<laughs> I, maybe we'll keep it and just look.
Okay, of course.
Thank you very much.
ขอบคุณค่ะ ได้มาแล้วนะคะเพื่อนๆข้าวซอยนะคะ น่ากินนะ หอมไหม แล้วก็อันนี้นะคะ ปูปลาร้าค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อันสั่งก็คือข้าวผัดหมูนะคะ มีแบบแต่งจานด้วยนะ โอ้ยน้ำลายไหล อืม ปลาร้า แต่ว่าเขามีชอบที่ว่ามีปู มีปูให้ด้วยนะ บางร้านอะไปก็ไม่มีนะคะ แบบปูเค็มอะอืม น้ำลายสอ อืม อร่อย อืม ใช้ได้นะคะ อร่อยเลย โอเค ปูปลาร้าห้ามหวานเลยนะคะ หวานนี่คือเผ็ด ต้องเค็ม อืม ข้าวผัดก็อร่อยนะ อืม You try fried rice ได้กลิ่นขี้กระทะใช้ได้ อร่อย อืม โอเคเลย นี่ปูปลาร้านะคะ อืม รสจัด รสจัดดีมาก อ่า
Oh, okay. Okay. All right. No problem. Thank you.
ข้าวซอยก็โอเคนะคะ แต่ไม่ถึงกับแบบ ไม่ถึงกับจัดแบบคนไทยมาก อันนี้ดูเป็นฝรั่ง น่าเหมาะกับให้ฝรั่งทาน เพราะซานเองก็ไม่สั่งเผ็ดด้วย แอนว่าหน้าเขาจะน่าจะปรับแบบใส่กะทิเยอะนะคะ เครื่องแกงก็เลยไม่ค่อยถึงเท่าไหร่ นี่ข้าวผัดค่ะ ข้าวผัดอร่อย อืม ดีค่ะ เดี๋ยวขอตัวกินข้าวก่อนนะคะ เอาละค่ะทุกคนตอนนี้แอนก็กินอิ่มเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ได้มีโอกาสมาอุดหนุนนะคะ ร้านพี่ๆคนไทยนะ ร้านนี้ชื่อว่าสวัสดีนะคะ อยู่ใน downtown เอ่อ Flagstaff จริงๆอ่ะใน downtown นี้มีร้านอาหารไทยอยู่ประมาณ สองสาม ร้านนะคะ แต่ว่าแอนคงไปตะเวนกินได้ไม่หมดนะ ก็วันนี้มาเยี่ยมร้านหนึ่งนะคะ ก็รสชาติโอเคเลยนะ ส้มตำอร่อยนะคะ แล้วก็ข้าวผัดก็อร่อย แต่ว่า ตัวข้าวซอยของฮาซานอาจจะรสชาติจืดไปนิดนึงเพราะว่าฮาซานเขาไม่ได้สั่งแบบเผ็ดนะ ก็อาจจะไม่ได้ถึงเครื่องนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนมาสั่งข้าวซอยก็สั่งแบบไทยแท้ๆนะ ก็อาจจะได้อีกรสชาติหนึ่งนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้นะคะแอนลาไปก่อนแล้วนะคะทุกคน อย่าลืมนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง Cooking Nomad ด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย